ลงไปยามลอบในนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาโทรศัพท์ลงไปนำ ฝนมันตกก็เลยบ่ได้เอาโทรศัพท์ลงไปพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดเทอันนี้ให้เบิ่งพี่น้อง เอ้า เดี๋ยวคอยติดตามกันพี่น้อง กดไป
กดแล้ว
อ่ะ พี่น้อง เบิ่งอันนี้พี่น้อง อ่ะ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เออ พี่น้องเอ้ย เสียดายเว้ย เอา เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม เอ้ย เสียดายผมบ่ได้เอานั่นลงไปนำพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาโทรศัพท์ลงไปนำพี่น้อง แต่เสียดายขนาดเลย เอา คนพี่น้อง ถือว่าโอเคเลยพี่น้อง หลังเดียวเด้พี่น้อง หลังเดียวเด้นี่ ซุ่มเอาหลังเดียวเลยพี่น้อง เอา ปลาขาวอีไทยมีแต่ตัวงามๆ พี่น้อง โอ้ แม่ไข่ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย แม่ตากพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดปลาย่างพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวจั่งใดก็ขออนุญาตคั่วปลาก่อนเด้อพี่น้อง เอา เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม เฮาก็คั่วเกล็ดออกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บาดนี้เฮาสิแผ่ย่างพี่น้อง เอา เดี๋ยวยังค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม นี่แหละปลาที่เฮาพยายามลอบมาพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้เอามาย่างพี่น้องนี่ งามๆ เลยนี่พี่น้อง
อย่าไป อย่าไป
เหลืองๆ แดงๆ งามขนาดพี่น้องเอ้ย
แห้งย่างบ่ได้บัดนี้
นี่
อย่าไป นอนลง
งามๆ พี่น้องเอ้ย
มันกินหน่อยเดียวนี่
นี่แหละพี่น้อง ย่างงามๆ พี่น้อง ปลาที่เฮายามลอบมาวานแล้ว เฮาก็ย่างเมื่อวานนี้พี่น้อง ย่างเมื่อคืนนี้ บัดนี้เฮาก็เอาออกมาสิมาผึ่งแดดผึ่งลมพี่น้องเอ้ย กำลังเหลืองๆ งามๆ แดงๆ เลยพี่น้อง นี่ละ งามๆ เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ แกงเนาะพี่น้องเนาะ ฉ่ำๆ พี่น้องเอ้ย เอา จั่งใดหนุ่มดมกุ้มก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่มาให้กำลังใจ กดแชร์ กดไลค์ให้ครับผม สวัสดีครับ